มีอยู่วันหนึ่งผมไปเจอเพจหนึ่งครับเขาบอกว่า มังงะที่คนขวัญอ่อนจะได้หลงเข้าไปภายในคลิกเดียวลิงก์อยู่ในภาพ กันคนช็อกตาย ซึ่ง ตัวผมแล้วผมคิดว่าอยากจะลองมาให้ทุกคนดูกัน นะครับผม กับเรื่องแรกที่ผมจะเข้าไปดูก็คือเรื่องนี้นะฮะ เอาละนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของมันเป็นการ์ตูนเกาหลีเนาะ ก็เขาบอกว่ามันน่ากลัวเห็นที่ผมเจอหน้าเว็บบอกว่ามันบอกว่า มันน่ากลัว ผมก็อยากจะมาลองให้ทุกคนดูกันซึ่งผมไม่เคย กดเข้ามาดูก่อนเลยนะฮะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ไม่รู้เป็นยังไงแต่ก็ถ้าเกิดใครเคยดูการ์ตูนตอนเด็กๆที่มันแบบผมมาตกใจผมว่าน่าจะเป็นสไตล์นั้นเนาะ ก็วันนี้จะมาเล่นจะมาดูกับเรื่องแรกแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับโดยที่วิธีการอ่านก็คือเลื่อนลงมาเรื่อยๆซึ่งเป็นภาษาเกาหลีผมไม่สามารถแปลได้นะครับซึ่งถ้ากดแปลเนี่ยมัน จะแปลแค่ตรงนี้ครับแค่ข้างบน นะครับผม ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวผมลุยกันเต็มจอเลย10อ่ะ มา เริ่มต้นนะฮะ คือไม่รู้เขาแปลว่าอะไร <laughs> ก็เลื่อนลงมาตัดมาที่ภาพ เห็นเป็นฉากเหมือนแบบเป็น เรียกว่าไงเป็น เหมือนใน โอ้กูแค่เลื่อนกูก็กลัวแล้ว <laughs> คือจริงจริงอยากเล่นกลางคืนนะครับแต่ว่าเล่นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ว่านะครับนะก็อ่านกันต่อไป นี่มันเป็นเหมือน อะไรว่ากระเป๋าเหมือนผู้หญิงลากกระเป๋าอยู่นะครับ ลากมามีคนมาครับ ร้องเพลงอะไรใส่ และเพลงอะไรเอ่ยมันคือผ่านมาหน้าเจอครับ ออกมาเป็นคนเหรอ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยแค่นี้กูก็ตกใจคือเสียงมันดังมาก ต้องใส่หูฟังเล่นนะครับเชี่ยต้องใส่หูฟังอ่านนะโอเคครับโดนจับไป ไหนครับ อ๋อน่าจะเหมือนแบบมีการว่าผู้หญิงคนนี้โดนจับไปนะครับเฮ้ยเขาโดนจับ มีเหตุการณ์ผู้หญิงหายไปไม่รู้สิว่าเธอไปไหนมีรอยลากไปด้วยเราต้องตามรอยลากนั้นไป เอ้ยทำไมผู้หญิงคนนั้นมานั่งตรงนี้ล่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ้าว เห็นศพครับ เกิดอะไรขึ้นครับย้อนกลับภาพกลับไปนะครับในอดีต <laughs> การ นะครับมีอะไรเอ่ยมันคือ เหมือนสถานีตำรวจอ๋อแบบเอาไปสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจผมไม่สามารถแปลเนื้อเรื่องได้นะภาษาเกาหลี อะไรเป่ายิงฉุบอะไรวะงง ไอ้นี่คืออะไร มึงต้องมาแน่นอนเลยอย่างเงี้ยกูตกใจรอเลย และเขาอ้าวยัง <laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนน่าจะคุยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งครับสารภาพผิดว่าทำอะไรผิดนี่ครับว่าอ๋อเขาเป็นคนฆ่าครับ อ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นคนฆ่าอ๋อโดนผู้หญิงคนนี้โดนไอ้ผู้ชายคนนี้ฆ่าครับ ผู้ชายโอ้ ว้าวว้าวไอสัตว์ โอ้ my god โอ้ ว้าว ว้าว ไอสัตว์ คือเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้มาแบบมาเหมือนจะโดนฆ่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถูกมาจะฆ่าแล้วนะครับ อย่าฆ่าฉันเลยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแกต้องตาย อย่านะอย่าแล้วมันก็ต้องฆ่าไอสัตว์มันต้องมีเหี้ยอะไรโผล่มาแน่นอน แล้วย้อนกลับไป เหมือนร้องไห้เหมือนช่วยไม่ได้หรือเปล่าวะเหมือนจะน่าจะช่วยผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อะไรอย่างนี้แน่ๆเลยครับ มาเป็น หน้าของคนร้ายนะครับ ครับแล้วไงจบครับ จบแล้วใช่ โอ้ย นี่ขนาดมันมีฉากตกใจแค่นิดเดียวนะเนี่ยแบบเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆไปเลยอ่ะ ก็โอเค จบไปแล้ว น่าจะเป็นเหมือนการสเก็ตภาพคนร้ายนี่ผมก็ไม่สามารถแปลได้ทั้งเรื่องนะเพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมยังพอดูๆได้ถ่ายพูดได้นะครับก็ <coughs> วันนี้ขอจบไปก่อนสำหรับเรื่องแรกนะครับก็ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ไว้เดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องต่อไปกันนะครับผม อยากอ่านถ้าอยากอ่านไปดู description ได้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ โอ้ยไม่โอเคสุดๆเลย <laughs> โอ้โหแบบ คือขนาดไม่รู้เรื่องกูยังตกใจขนาดนี้ถ้ารู้เรื่องนี่จะแบบหน้าสั่นโอเคครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับนี่ขนาดกูเล่นตอนเช้านะเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย